มีร่องรอยการบาดเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ต้องผ่านอะไรมาขนาดไหน แต่ไม่รู้ว่าโยมจะผ่านอะไรมาสักเท่าไหร่ แต่ก็เห็นโยมยังไม่ตาย ยังมีชีวิตยืนอยู่ได้ แล้วก็ยังสวยงามในแบบของโยมด้วยนะ เห็นต้นไม้ต้นนี้แล้วโยมมีร่องรอยการขีด การกรีด การฟัน การแซะ การแงะ ไม่รู้โดนมาเท่าไหร่ แต่มันก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ ชีวิตของบางคนก็คงจะเช่นเดียวกันมั้งโยม นะกว่าจะมายืนณจุดนี้ได้โอ้โหไม่ทราบว่าโยมผ่านอะไรมามากมายขนาดไหนไม่รู้ แต่มันยิ่งจะทำให้ มีทักษะในการใช้ชีวิตมากขึ้น ต้นนี้ก็เช่นเดียวกัน เขาก็คงมีทักษะในการหลบหลีกเลี่ยง มันอาจจะดูบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดหรืออะไรยังไงก็ตามที แต่ว่า ก็ยังไม่ตาย ยังเห็นยังอยู่ แล้วก็มีทักษะดีกว่า อาจจะเก่งกว่าต้นอื่นๆด้วยซ้ำนะการทำแบบนี้ อาจจะมีภูมิ